ขึ้นเหนือล่องใต้กลับมาพบกันอีกครั้งใน ep2 ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ กับการเดินทางตลอดเที่ยวในจังหวัดเชียงราย และสำหรับ EP นี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางต่อจากภูชี้ดาวมุ่งหน้าสู่ดอยผาตั้งซึ่งอยู่ห่างกันเพียงแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ผมใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 30 นาทีนะครับ ก็เดินทางมาถึงที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับ ผมเลือกพักที่ดาวล้อมเดือนผาตั้งรีสอร์ทครับ รีสอร์ทที่นี่ครับเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับ สีสันสวยสะดุดตาและราคาไม่แพงครับ ราคาเพียงแค่ 1,200 บาทต่อคืนเท่านั้นนะครับ แถมอาหารเช้าให้นะครับ อาหารเช้าจัดเสิร์ฟเป็นชุดนะครับ แบบจุใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับภายในห้องพักก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการน้ำร้อนหรือว่าพัดลมนะครับ แล้วก็มีมาม่าแถมมาให้ด้วยนะครับ ตามจำนวนคนเข้าพักนะครับ ถือว่าดูแล take care ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
เมื่อกี้ก็ออกจากที่พักที่ภูชี้ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับ ถนนเส้นเดิมครับ ขับตรงมาอีกประมาณ 15 กิโลก็ถึงที่ผาตั้ง ที่นี่เป็นที่ที่ผมจะพักคืนนี้ครับ ชื่อว่าดาวล้อมเดือนครับ ผาตั้ง ด้านหน้าจะเป็นถนนครับ แล้วก็ด้านหลังตรงข้างหลังห้องนะครับ ก็จะเป็นวิวภูเขา ตอนนี้ขนของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวออกไปสำรวจแถวนี้ก่อนครับ ว่ามีที่เที่ยวที่กินอะไรบ้างครับ
ผมขับรถเที่ยวเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาจนถึงดอยผาตั้งครับ จุดนี้ครับมีร้านค้าคอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านของฝากนะครับ ร้านอาหาร ร้านหม่าล่ายูนานครับ แนะนำเลยครับว่าอาหารที่นี่ค่อนข้างที่จะถูกปากมากครับ แล้วก็ราคาไม่แพงครับ สำหรับดอยผาตั้งแห่งนี้นะครับตั้งอยู่หมู่ที่ 14 ครับตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับอยู่ห่างจากภูชี้ฟ้าประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวจีนฮ่อชาวม้งและชาวเยานะครับโดยเฉพาะชาวจีนฮ่อนั้นนะครับอดีตนะครับเคยเป็นส่วนหนึ่งของกองพล 93 ซึ่งอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเช่นเดียวกับดอยแม่สลองนะครับ ดอยผาตั้งแห่งนี้นะครับเป็นสันเขาที่มีความสลับซับซ้อนนะครับทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามครับอันเป็นลักษณะเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกในยามเช้าหรือว่าจุดชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็นนะครับและใครที่เดินทางมาในช่วงเดือนมกราคมนะครับเป็นต้นไปก็จะมีโอกาสได้เห็นดอกพญาเสือโคร่งบานในช่วงนี้ด้วยครับ บริเวณดอยผาตั้งครับก่อนขึ้นจุดชมวิวเนิน 102 ครับจะมีสวนป่าหินนะครับที่มีลักษณะสวยงามครับและจุดชมวิว ช่องผาขาดครับลักษณะจะเป็นผาหินที่ขาดแยกออกจากกันเป็นช่องนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับสามารถมองลงไปเห็นวิวทิวทัศน์ของประเทศลาวและสายน้ำโขงได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ ห่างจากช่องผาขาดเพียงแค่ 300 เมตรนะครับก็เป็นจุดชมวิวเนิน 102 ครับเดินขึ้นเนินมานิดหน่อยเท่านั้นนะครับ จุดชมวิวตรงนี้นะครับสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ในยามเช้านะครับแล้วก็ สามารถขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกได้ในยามเย็นนะครับเพราะว่าเนิน 102 นะครับสามารถมองเห็นได้ทั่วเลยนะครับสามารถมองเห็นได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้ก็อยู่บนผาตั้งแล้วครับ จุดชมวิวที่ 102 ผมเดินขึ้นมาก็จากข้างล่างนะครับ ก็สักประมาณ 200 เมตร มาดูพระอาทิตย์ตกครับ ตอนนี้ก็ตกดินไปแล้ว เดี๋ยวกำลังจะลงแล้วครับ เดี๋ยวผมเดินลงจากผาก่อนครับ วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปเที่ยวอีก เป็นที่ไหนเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเข้าที่พักแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลย วันนี้เดินขึ้นเขาทั้งวันเลย บ๊ายบาย
สำหรับคอหมาล่าครับแนะนำร้านนี้ครับผาตั้งปิ้งย่างนะครับหมาล่าที่นี่ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะครับรสชาติเด็ดแบบต้นตำรับยูนานนะครับอิ่มท้องแล้วนอนหลับสบายนะครับเก็บแรงไว้ในวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะมาล่าทะเลหมอกบนดอยผาตั้งอีกครั้งครับ
ตอนนี้เวลา 5:40 น.ครับ เช้านี้เราจะมาล่าทะเลหมอกกันอีกที่หนึ่งนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ผาตั้งขึ้นมาแล้วครับ อยู่ข้างบนแล้ว อยู่ที่จุดชมวิวป่าหิน ตอนนี้เดินขึ้นมายังไม่มีใครมาเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะ6 โมงน่าจะมีคนขึ้นมาอีกเนาะโอเค เดี๋ยวรอไปดูทะเลหมอกกัน
ความสวยงามของทะเลหมอกดอยผาตั้งนะครับ สามารถมองเห็นได้จนสุดสายตาครับ และภายใต้ทะเลหมอกแห่งนี้นะครับ ที่ทอดยาวออกไปนั้นนะครับ ก็คือสายน้ำโขงครับที่กั้นแบ่งแยกแผ่นดินนะครับ ระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวครับ
ตอนนี้ 7:30 ลงจากป่าหินแล้วครับกำลัง เดินทางเข้าที่พัก หาอาหารเช้ากิน ทะเลหมอกที่นี่จะสวยกันคนละแบบนะ ถ้าให้คะแนนจะให้คะแนนเมื่อวานที่ภูชี้ดาวมากกว่าครับตัวนั้นอันนั้นสวยจริง วันนี้เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ จุดหมายอีกที่หนึ่งนะดอยแม่สลอง ระยะทางก็ประมาณ 150 กิโลครับ ขับรถหลายชั่วโมงอยู่ เดี๋ยวเจอกัน
ครับและจากดอยผาตั้งนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางต่อไปกราบสักการะพระธาตุดอยตุงนะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปยังดอยแม่สลองนะครับยังไงแล้วนะครับ อย่าลืมคอยติดตามใน EP หน้านะครับ แล้วก็คอยติดตามเป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ